สวัสดีครับผม Zyndrome ในวันนี้เรามาติดตามตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นที่ ห้า ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กันต่อเลย และเมื่อร่างหงฟ้าบรรพการหลุดพ้นจากรอยแยกของอากาศออกมาได้กลับถูกเงาร่างของมังกรสุญญตาภพขนาดยักษ์พุ่งเข้าจู่โจมต่อเนื่องทันที จนเงาร่างของหงฟ้าบรรพการแตกสลายเป็นความว่างเปล่า ส่วนเฟิ่งชิงเอ๋อตอนนี้ก็ถึงกับสีหน้าซีดเผือดพร้อมกลากเลือดคำโตออกมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เซียนยุทธห้าดาวของเผ่าหงสาสูรฟ้ามีสีหน้าเครียดจัด เพราะจากการปะทะกันแสดงว่าวิญญาณบรรพชนของมังกรสุญญตาภพแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก หากรั้งอยู่คงไม่สามารถเอาชนะได้ เมื่อคิดได้เซียนยุทธห้าดาวของเผ่าหงสาสูรฟ้าก็สั่งให้ถอยทัพทันที หลังจากเหตุการณ์ต่างๆคลี่คลายลงจื้อเหยียนก็มีสีหน้าซีดลงเล็กน้อยเนื่องจากต้องใช้พลังในการหยิบยืมวิญญาณบรรพบุรุษ แต่หลังจากกินโอสถจากเซียวเหยียนจนอาการดีขึ้น จื้อเหยียนก็บอกเซียวเหยียนว่านางจะรีบส่งข่าวให้เผ่ามังกรสุญญตาภพส่งคนมาช่วยเหลือ เพราะเผ่าหงสาสูรฟ้าต้องกลับไปรวบรวมคนในเผ่าเพื่อกลับมาแย่งชิงผลต้นกำเนิดหงมังกรด้วยอย่างแน่นอน พูดจบจื้อเหยียนก็ผนึกผลต้นกำเนิดหงมังกรลงไปบนฝ่ามือทันที โดยจื้อเหยียนบอกว่าผลต้นกำเนิดหงมังกรมีพลังมหาศาลจึงทำได้แค่ผนึกเอาไว้ในร่างของนางเท่านั้น หลังจากนี้จำเป็นต้องกลับไปยังเผ่ามังกรสุญญตาภพเพื่อให้เหล่าผู้อาวุโสจัดการอย่างเหมาะสม จากนั้นพวกของเซียวเหยียนก็เดินทางออกจากเขตป่าแห่งนี้ทันที เมื่อออกมาด้านนอกเซียวเหยียนก็เดินทางเข้าไปในใจกลางของคฤหาสน์ พวกของเซียวเหยียนเดินทางต่ออีกราวสิบนาทีก็มาถึงวิหารแห่งหนึ่งซึ่งมีอักษรขนาดใหญ่เขียนไว้ด้านหน้าวิหารว่าวิหารโอสถ ซึ่งเมื่อเข้าไปด้านในชั้นแรกเซียวเหยียนก็พบผู้แก่งกล้ามากมายกำลังรื้อค้นวิหารจนสภาพเละเทะไปหมด เซียวเหยียนจึงนำทุกคนมุ่งหน้าสู่ชั้นสองของวิหาร ซึ่งที่นี่เซียวอีเซียนก็บอกให้เซียวเหยียนนำยาแก้พิษให้ทุกคนกินทันทีเพราะเซียวอีเซียนสัมผัสได้ว่าบรรยากาศในชั้นที่สองปนเปื้อนพิษ ซึ่งแม้ชั้นที่สองจะมีผู้คนเบาบางแต่ก็ถูกรื้อค้นจนหมดแล้วเช่นกัน เซียวเหยียนจึงนำทุกคนขึ้นไปต่อยังชั้นที่สามทันที ซึ่งในชั้นที่สามก็มีพิษเจือปนรุนแรงกว่าชั้นที่สองมาก และในชั้นนี้กลับแบ่งเป็นห้องโอสถห้องเล็กๆมากมาย ซึ่งพวกของเซียวเหยียนได้ค้นหาตามห้องที่ยังไม่ถูกรื้อค้นถึงแปดห้อง จนเมื่อมาถึงห้องที่เก้าพวกของเซียวเหยียนก็พบกับสัตว์อสูรขนาดเล็กตัวหนึ่งวิ่งอยู่ภายในห้องแห่งนี้ ครู่ต่อมาเซียวเหยียนกลับสองตาแทบถลนพร้อมกับอุทานออกมาว่า สัตว์อสูรตัวนี้คือโอสถเม็ดหนึ่ง พร้อมกับเล่าให้ทุกคนฟังว่าสัตว์อสูรชนิดนี้มีกลิ่นโอสถโชยออกมาและน่าจะเป็นโอสถระดับสูง เพราะมีเฉพาะโอสถที่ผ่านสายฟ้าโอสถเจ็ดสีขึ้นไปเท่านั้นจึงจะสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์อสูรและมีปัญญาเป็นของตนเองได้ และสัตว์อสูรโอสถตัวนี้เซียวเหยียนประเมินว่าร่างเดิมน่าจะเป็นโอสถที่ผ่านสายฟ้าโอสถแปดสีมาแล้วเป็นอย่างน้อย หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็บอกให้ส่งจ้านออกไปยืนเฝ้าประตูห้องเอาไว้เพื่อป้องกันผู้บุกรุก และได้กระซิบบอกทุกคนว่าการจับโอสถเม็ดนี้หากใช้กำลังนับว่าเป็นเรื่องยากแต่สำหรับนักปรุงโอสถอย่างเซียวเหยียนก็เป็นเรื่องง่ายเพราะโอสถระดับสูงเช่นนี้กินโอสถระดับสูงเป็นอาหาร หลังจากนั้นการถลุงโอสถครั้งมโหฬารขณะที่เซียวอีเซียนเซียวยุทธเทียนหัวและตัวเซียวเหยียนเองปวดใจจนแทบกระอักเลือดก็เกิดขึ้น เซียวเหยียนได้ใช้โอสถระดับหก ยี่สิบเม็ดโอสถระดับเจ็ดอีกแปดเม็ดเพื่อเป็นอาหารให้สัตว์อสูรโอสถตัวนี้ จนในที่สุดมันก็มีท่าทางวางใจเซียวเหยียนจนได้ แต่ก็ยังไม่กล้าเดินเข้ามาหาเซียวเหยียนอยู่ดี เซียวเหยียนยังตัดสินใจใช้โอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิต ซึ่งเป็นโอสถระดับสูงที่สุดที่เซียวเหยียนหลอมสร้างสำเร็จเป็นเหยื่อล่อ และก็เป็นตามที่เซียวเหยียนคาดเพราะเมื่อสัตว์อสูรโอสถตัวนี้เห็นโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตก็ถึงกับสองตาเป็นประกายก่อนที่จะพุ่งเข้าหาเซียวเหยียนทันที แต่ในขณะที่สัตว์อสูรโอสถกำลังจะพุ่งเข้าสู่อ้อมแขนของเซียวเหยียนนั่นเอง มันกลับถูกพลังดูดขุมหนึ่งดูดกระชากเข้าสู่มือ ของบุคคลลึกลับคนหนึ่งทันที ซึ่งเซียวเหยียนพบว่าบุคคลผู้นี้ก็คือผู้ที่ลงมือกับจื้อเหยียนในค่ายพักเมื่อหลายคืนก่อนนั่นเอง เซียวเหยียนมองดูบุคคลผู้นี้ด้วยสายตาชื่อชาก่อนจะบอกให้ส่งสัตว์อสูรโอสถคืนมา แต่ก็ถูกปฏิเสธพร้อมบอกว่า ได้ติดตามสัตว์อสูรโอสถตัวนี้มาเป็นเวลานานแล้ว คงมอบให้เซียวเหยียนไม่ได้ เซียวเหยียนจึงส่งสัญญาณให้เซียนยุทธเทียนหัวและเซียวอีเซียนปิดกั้นทางหนีของบุคคลผู้นี้เอาไว้ ก่อนจะพูดขึ้นว่า ส่งสัตว์อสูรโอสถคืนมาไม่เช่นนั้นก็เตรียมทิ้งร่างไว้ที่นี่ได้เลย ด้านหญิงสาวลึกลับก็มองเซียวเหยียนด้วยความแปลกใจเพราะนางรู้สึกว่าคุ้นเคยกับเซียวเหยียนเป็นอย่างมากทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หญิงสาวลึกลับได้บอกเซียวเหยียนว่าจะไม่ยอมมอบสัตว์อสูรโลหิตให้เซียวเหยียนเด็ดขาด ทำให้เซียวเหยียนพุ่งเข้าจู่โจมเพื่อแย่งชิงสัตว์อสูรโอสถทันที เพราะเซียวเหยียนมีแผนที่จะเลี้ยงดูสัตว์อสูรโอสถตัวนี้ให้วิวัฒนาการเป็นระดับเก้าซึ่งจะมีประโยชน์กับเซียวเหยียนในอนาคต แต่ขณะที่เซียวเหยียนกำลังพุ่งเข้าจู่โจมนั่นเองรัศมีแสงสีเขียวก็ปรากฏรอบตัวหญิงสาวทันใดนั้นห้วงมิติเบื้องหน้าของนางก็บิดตัว ก่อนจะปรากฏผู้แกร่งกล้ากว่าสิบคนพุ่งออกมาจู่โจมใส่เซียวเหยียนทันที ซึ่งแม้เซียวเหยียนจะสามารถหลบการจู่โจมของผู้แกร่งกล้าทั้งสิบคนได้อย่างง่ายดาย แต่เซียวเหยียนกลับมีสีหน้าตกตะลึงเพราะผู้แกร่งกล้าเหล่านั้นมีระดับเซียนยุทธหนึ่งคนและที่เหลือล้วนอยู่ในระดับปรมาจารย์ยุทธทั้งสิ้น และเซียวเหยียนสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นผู้แกร่งกล้าจากเผ่านาคีใต้พิภพ นอกจากนี้จากญาณสัมผัสของเซียวเหยียนทำให้เซียวเหยียนรู้ว่าทุกคนยังมีสติแต่จิตวิญญาณกลับถูกทักษะลับบางอย่างปิดผนึกเอาไว้ แล้วหญิงสาวลึกลับจึงเข้าควบคุมร่างกายของผู้แกร่งกล้าทุกคนโดยตรง เซียวเหยียนจึงหันไปบอกพวกของเซียวอีเซียนให้คอยระวังไม่ให้คนนอกเข้ามารบกวนและปิดทางหนีของหญิงสาวลึกลับคนนี้เอาไว้ ก่อนจะนำหุ่นเชิดทั้งสิบเอ็ดตัวออกมาจากแหวนบรรจุ แล้วสั่งให้หุ่นเชิดพุ่งเข้าจู่โจมผู้แกร่งกล้าที่ถูกควบคุมร่างกายเหล่านั้นทันที จากนั้นเซียวเหยียนได้ใช้พลังปราณที่เคลือบคลุมไฟวิเศษและ สามพัน อสนีบาตจู่โจมใส่หญิงสาวลึกลับ แต่ดูเหมือนว่าหญิงสาวผู้นี้เคยได้รับบาดเจ็บมาก่อนทำให้นางพยายามหลบหลีกการจู่โจมของเซียวเหยียนพร้อมกับสลับท่ามือพิสดารแล้วใช้ทักษะยุทธชกชิงวิญญาณส่งรัศมีแสงสีเขียวจู่โจมเข้าใส่เซียวเหยียน ซึ่งแม้ว่าเซียวเหยียนได้พยายามเร่งเร้าเพลิงสีน้ำตาลม่วงเข้าป้องกัน แต่รัศมีแสงเขียวกลับพุ่งเข้าจู่โจมใส่จิตวิญญาณของเซียวเหยียน และพยายามดึงจิตวิญญาณออกจากร่างไป แต่เพราะเซียวเหยียนมีพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง ทำให้เซียวเหยียนสามารถขยับสมาธิจิตควบคุมจิตวิญญาณเอาไว้ในร่างได้ซึ่งแม้ว่าเซียวเหยียน จะตกตะลึงกับเคล็ดวิชาพิสดารชนิดนี้แต่ก็ยังคงจู่โจมใส่หญิงสาวลึกลับจนนางได้รับบาดเจ็บ แต่หญิงสาวลึกลับกลับสลับท่ามืออีกครั้งแล้วใช้เนตรมารบัญชาร่างผนึกดวงตาสีเขียวขนาดใหญ่เบื้องหน้านางทันใดนั้นกายเนื้อของเซียวเหยียนก็ถูกตรึงจนขยับไม่ได้ทันที แต่เซียวเหยียนกลับใช้พลังจิตวิญญาณผนึกเป็นเซียวเหยียนอีกคนแล้วใช้กำปั้นจิตวิญญาณจู่โจมใส่เนตรมารสีเขียวจนแตกทลาย พร้อมร่างของหญิงสาวลึกลับถูกกระแทกกระเด็นถอยหลังไปไกล ตอนนี้หญิงสาวลึกลับได้รับบาดเจ็บหน้ากากที่ใช้อำพรางใบหน้าถึงกับแตกละเอียดพร้อมกับกระอักเลือดคำโตออกมา หลังการปะทะกันสิ้นสุดลงเซียวเหยียนบอกให้หญิงสาวลึกลับมอบสัตว์อสูรโอสถออกมา แต่หญิงสาวคนนี้กลับจ้องมองเซียวเหยียนด้วยสายตาลื้อรั้นก่อนจะปฏิเสธเสียงแข็งเช่นเดิม ทำให้เซียวเหยียนมีโทสะและเตรียมจะใช้กำลังบังคับเพื่อแย่งชิงสัตว์อสูรโอสถ แต่ทันใดนั้นเซียวเหยียนก็สังเกตเห็นว่าดวงตาของหญิงสาวคนนี้มีสีเขียวงดงามและยังมีสีเขียวสามจุดหมุนวนอยู่ภายใน เซียวเหยียนสีหน้าซีดเผือดเขาจดจำดวงตาคู่นี้ได้เป็นอย่างดีเพราะนี่คือ เนตรงูเขียวสามบุปผาเนตรลี้ลับที่หายากที่สุดชนิดหนึ่งในมหาพิภพ และผู้ที่ครอบครองเนตรงูเขียวสามบุปผาที่เซียวเหยียนรู้จักมีเพียงคนเดียวนั่นก็คือชิงหลิน เด็กผู้หญิง ที่อาศัยอยู่กับกลุ่มทหารรับจ้างทรายเหล็กของพี่ชายเซียวเหยียนนั่นเอง โดยชิงหลินถูกวังนาคาสวรรค์ลักพาตัวไปซึ่งแม้ในตอนนั้นเซียวเหยียนพยายามเข้าช่วยเหลือแต่ก็ทำไม่สำเร็จ เซียวเหยียนมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยแววตาที่อ่อนโยนลงก่อนถามนางว่า เจ้าคือชิงหลินใช่หรือไม่ และเมื่อหญิงสาวอุทานตอบด้วยความตกใจว่ารู้ชื่อนางได้อย่างไร ก็ทำให้เซียวเหยียนยิ้มกว้างก่อนจะนำไม้บรรทัดเหล็กออกมาและถามว่าเจ้ายังจำไม้บรรทัดเหล็กและกลุ่มทหารรับจ้างทรายเหล็กได้หรือไม่ เมื่อชิงหลินเห็นไม้บรรทัดและได้ยินชื่อกลุ่มทหารรับจ้างทรายเหล็กก็ถึงกับสองตาเบิกกว้างก่อนอุทานด้วยความตกใจว่า ท่านคือนายน้อยเซียวเหยียน เมื่อยืนยันชัดเจนว่าหญิงสาวผู้นี้คือชิงหลินเซียวเหยียนก็ลูบหัวชิงหลินด้วยความอ่อนโยนก่อนบอกว่าไม่เจอหลายปีเจ้าโตขึ้นมากเลยทีเดียว ครู่ต่อมาเซียวเหยียนก็ได้บอกพวกของเซียวอีเซียนว่าชิงหลินเป็นสมาชิกในกลุ่มทหารรับจ้างของเซียวเหยียนเมื่อครั้งอดีต หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็ถามชิงหลินด้วยความเป็นห่วงว่า ไม่ได้รับบาดเจ็บใช่หรือไม่ และวังนาคาสวรรค์ดูแลชิงหลินดีหรือเปล่า ซึ่งชิงหลินได้บอกเซียวเหยียนว่านางไม่ได้รับบาดเจ็บและวังนาคาสวรรค์ได้ดูแลนางเป็นอย่างดี และมีแผนจะให้ชิงหลินเป็นประมุขวังนาคาสวรรค์อีกด้วย แต่เนื่องจากผู้อาวุโสต้องการให้นางแต่งงานกับบุตรชายของประมุขคนปัจจุบัน ซึ่งนางไม่ชอบ ทำให้ชิงหลินแอบหนีออกมา ซึ่งยังมีเรื่องที่ชิงหลินไม่ได้เล่าให้เซียวเหยียนฟังนั่นก็คือจริงๆแล้วการที่ชิงหลินเดินทางมายังทวีปมัชชิมก็เพื่อตามหาเซียวเหยียนนายน้อยของนางนั่นเอง หลังจากนั้นชิงหลินก็คืนสัตว์อสูรโอสถให้กับเซียวเหยียนแล้วเล่าให้เซียวเหยียนฟังว่า นางต้องการเลือดของสัตว์อสูรโอสถมาใช้ถอนพิษในกาย เพราะขณะที่เข้ามายังแดนสัตว์อสูรได้ถูกเผ่านาคีใต้พิภพล้อมจับเพราะพวกมันรู้ว่าเนตรงูเขียวสามบุปผาเป็นอันตรายต่อเผ่านาคี ทำให้ชิงหลินต้องหนีเอาตัวรอดและใช้เนตรงูเขียวสามบุปผาเพื่อกักขังคนจากเผ่านาคีเอาไว้ แต่แม้จะหนีออกมาได้ชิงหลินกลับถูกพิษพญางูเหลือมกล่อนใจของเผ่านาคีใต้พิภพจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็ใช้พลังจิตวิญญาณตรวจสอบพิษในร่างของชิงหลินทันที ก่อนจะบอกว่าพิษชนิดนี้ค่อนข้างร้ายแรงวิธีกำจัดพิษค่อนข้างยุ่งยากดังนั้นให้ชิงหลินติดตามเซียวเหยียนไปก่อน แล้วค่อยขจัดพิษหลังออกจากซากโบราณสถาน ทำให้ในที่สุดเหตุการณ์กลับตาลปัตรจากศัตรูเปลี่ยนเป็นมิตรภายในไม่กี่วัน และตอนนี้เซียวเหยียนกลับมีผู้แกร่งกล้าในกลุ่มเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน หลังจากนั้นเซียวอีเซียนก็รีบอาสาจะผนึกกลิ่นอายของสัตว์อสูรโอสถและดูแลมันให้กับเซียวเหยียน ด้านชิงหลินก็เปล่งรัศมีสีเขียวจากดวงตาก่อนจะเก็บผู้แกร่งกล้าของเผ่านาคีใต้พิภพเข้าไปในดวงตาของนาง ซึ่งชิงหลินได้เล่าให้พวกเซียวเหยียนฟังว่า ในเนตรงูเขียวสามบุปผาจะมีมิติพิสดารอยู่ ยิ่งพลังฝีมือสูงมิติชนิดนี้ก็จะยิ่งขยายขนาดขึ้น ซึ่งตอนนี้ชิงหลินสามารถควบคุมสัตว์อสูรประเภทงูระดับเซียนยุทธสองดาวลงไปได้ไม่เกินสามคนเท่านั้น นอกจากนี้เนตรงูเขียวสามบุปผาจะค่อยๆดูดพลังปราณจากผู้แกร่งกล้าเหล่านั้นมาเพิ่มให้ชิงหลินจนพลังฝีมือรุดหน้าตลอดเวลาอีกด้วย หลังจากนั้นพวกของเซียวเหยียนจึงเดินทางไปยังวิหารหลักทันที โดยใช้เวลาเดินทางราวสิบนาที พวกของเซียวเหยียนก็มาถึงวิหารหลักขนาดใหญ่ ซึ่งตรงกลางวิหารมีโครงกระดูกบนบัลลังก์ศิลา ซึ่งน่าจะเป็นโครงกระดูกของผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธ์เจ้าของซากโบราณสถานแห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีดวงแสงสิบดวงร้อยอยู่โดยรอบ ซึ่งเซียวเหยียนคิดว่าอาจเป็นทักษะยุทธชั้นฟ้าก็เป็นได้ โดยรอบๆโครงกระดูกตอนนี้ก็มีเงาคนอยู่มากมาย รวมทั้งคนจากเผ่าหงสาสูญฟ้า หุบเขาปิงเหอ และหุบเขาเปลวอัคคี ซึ่งเมื่อพวกเซียวเหยียนเดินเข้าไปใกล้ บัลลังก์ศิลาก็พบว่ารอบๆบัลลังก์กลับมีหุ่นเชิดระดับเซียนยุทธถึงสิบตัวล้อมรอบเอาไว้ หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็ได้เข้าไปทักทายถังเจิ้น โดยถังเจิ้นได้เล่าให้เซียวเหยียนฟังว่า ในม้วนคัมภีร์สิบม้วนน่าจะมีทักษะยุทธชั้นฟ้าอยู่แค่ม้วนเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ถังเจิ้นได้เสนอตัวเป็นพันธมิตรกับกลุ่มของเซียวเหยียนเพื่อแย่งชิงทักษะยุทธเมื่อผนึกคลายตัวลงอีกด้วย ซึ่งผู้แข่งกล้าก็ได้เดินทางมารวมกันณที่แห่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งกลุ่มคนจากตำหนักเจตพูดที่นำโดยใจสิงก็ปรากฏตัวด้วยเช่นกัน ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้แข่งกล้าทุกคน แต่เซียวเหยียนกลับมีสีหน้าเรียบเฉย เพราะเซียวเหยียนเองมั่นใจว่าสมบัติล้ำค่าแบบนี้ตำหนักเจตพูดต้องส่งคนมาร่วมแย่งชิงอย่างแน่นอน และตัวอย่างก็จบลงตรงนี้นะครับ วันนี้ผมซินโดรมไปแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ